วันนี้ก็เจเจ อุ้ยสาวอวบสาวอวบ <laughs> หยอกหยอกเออไอ้ห่าเดี๋ยวเขามาดูคลิปแม่งกูโดนด่าอีก สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไทยวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นี่ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจเจนะฮะ <laughs> เอาเจเจมาแบกทะเลทรายแล้วก็ออกแล้วก็หิมะนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะว่า มันก็ด่านนี้นะครับมีเครื่องประดับมังกรเนาะแต่มันเป็นสิ่งที่ผมยังไม่ต้องการนะเครื่องประดับนะครับอยากจะเปลี่ยนอยากจะได้ข้อมืออ่ะเออ เอาไปอัพชั้นเครื่องประดับนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเรื่องการอัพชั้นเครื่องประดับเนี่ยผมก็เคยลงไปอยู่นะนะครับ การอัพชั้นเครื่องประดับก็มีหลายอย่างนะครับมัน มันอัพเครื่องประดับมังกรได้ด้วยเนาะแล้วก็เครื่องประดับอมตะเนาะให้เป็น อี ซี อะไรพวกนี้นะครับ ในด่านนี้ก็ยิงกลับหลังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้พลังเขาเยอะแล้วเนาะเขาก็เลยแบบโอ้โห ยิงตายไวมากนะครับ เปลี่ยนกันแค่คนละ turn เนาะ ปกติบอสก็ต้องให้ตายพร้อมๆกันนั่นแหละนะครับไล่เลี่ยไล่ๆกันนะครับ ห้ามเกินห้ามเกินผมอะนะถ้าเมื่อกี้เจอีกคนหนึ่งยิงไม่ตายต้องเป็นตาย ตายภายใน turn ผมนะฮะประมาณนั้น โอ้ยังดีเว้ยได้เดี๋ยวมันหนีโอ้โหมีแก้วปีศาจด้วยวะเนี่ย แก้วปีศาจเอ่อสีส้มนะ แก้วปีศาจกรอบส้มของอะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยนะฮะ นี่ครับออกมีข้อมือนะ มีข้อมือมังกรที่ผมต้องการจะเอาไปสร้างเครื่องประดับนะฮะ หนูชานมชานมเจ๊เจ๊โอ้โหอายุตั้งสี่สิบกว่าแล้วนะ ฟริปเปรี้ยนะครับผมฟริปเปรี้ย โอ้โหนี่เป็นเสือสมิงนะครับสงสัยเขากลายร่าง คนนี้ก็เจเจ อุ้ยสาวอวบสาวอวบ <laughs> หยอกหยอกเออไอ้ห่าเดี๋ยวเขามาดูคลิปแม่งกูโดนด่าอีก <laughs> ก็พลังค่อนข้างเยอะนะครับล้านเท่าไหร่ล้านห้ากับล้านหกเนาะ อ่าแจมแจมนะครับกิวนี้ก็อยู่เซิร์ฟสามสิบนะแต่ว่าผมตัวผมเนี่ยอยู่เซิร์ฟยี่สิบเก้านะครับ เซิร์ฟยี่สิบเก้า สามสิบนี่ก็รวมกันอยู่สองเซิร์ฟนะนะครับสามารถอยู่กิวด้วยกันได้มั้งครับ นอกจากนั้นนี่น่าจะไม่ได้แล้วเนาะ ก็ใครที่อยากจะตามมาเล่นก็มีเยอะอยู่นะตามมานะครับเออผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นตัวไหนดีนะครับตัวละครของ พี่ๆก็มีให้เล่นก็มีนะครับ ก็แต่ก็มาเล่นตัวนี้บ่อยอยู่นะฮะเล่นเยอะไม่ดีนะครับโอ้โห quest ช่วงนี้ก็เยอะเหลือเกิน ยิงเท่าไหร่วันนี้หกสิบได้ป่ะ หกห้าเลยแล้วกันนะครับเลย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ค่าขวาเลยก็ได้นะเมื่อกี้ เจ๊เจ๊คุยกันครับให้ขวัญเก็บตัวซ้ายอ๋อนอเจ๊บ้าไปแล้วพลังผมหนึ่งล้านกว่าเองโอ้โห ไปเก็บได้ไง ไม่รีบ <laughs> เออนะครับก็อยู่กิวไหนก็สนุกนะครับตัวเล็กของผมเมื่ออยู่กิวเซิร์ฟสามเจ็ดก็โอเคนะ นะครับเพื่อนๆในไลน์กลุ่มก็มีนะครับกลุ่มกิวเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสามเจ็ดอะไรก็มีนะครับผมก็ไม่ทิ้งใครนะนะครับก็เล่นหมดนั่นแหละเนาะมันก็เจอกันหมดนะครับช่วงนี้เซิร์ฟก็รวมกันหมดเจอกันหมดนะครับ ในด่านนี้ก็ต้องยิงตัวซ้ายเนาะเสร็จแล้วก็ยิงตัวขวานะครับถ้าตัวขวาตายช้าเนี่ยก็จะมีมังกรออกมาให้เราตีนี่ครับโหได้แต่อัญมณีนะ โอ้โห แก้วปีศาจระดับส้มอีกแล้วรู้สึกเฉียดแบบ นิดเดียวกับนิดเดียวเปิดกล่องดิ ปิ้งโอ้โห อัญมณีนี่สำคัญนะครับเพราะว่ามันจะไว้ชาเอ้ยเอาไว้ สร้างนะครับอ่าการอัพชั้นเครื่องประดับด้วยนะ ต้องใช้ค้อนอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับอีกนิดหน่อยนะฮะที่มันให้หาเนาะใช้นะครับเพื่อสร้างเนาะเครื่องประดับชิ้นนั้นๆนะครับ ก็พยายามลงบ่อยๆนะครับนี่เครื่องประดับอมตะอยู่เมืองหิมะนะครับส่วนใหญ่กิลที่เขาใจดีเนี่ยเขาก็จะพาให้ถึงหิมะกันทุกคนเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะก็จะพา ให้ถึงอะแต่ว่าถ้าคุณไปอยู่กิลนั้นแล้ว พลังของกิลของคุณอะมันไม่ถึงนะครับก็ก็อาจจะอดไปนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเซิร์ฟเล่นใหม่เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า ในเกมเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างเนาะวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่คือ ใครที่ ไม่ได้ไปเนี่ยเขาจะพาไปหมดเลยนะครับไม่ไม่วันนั้นก็วันอื่นนะครับเพราะว่ารอบมันก็เล่นได้แค่ สิบรอบเนาะต่อวันอะไรประมาณนี้นะครับ บางทีเขาก็ต้องเปิดเมืองท้องฟ้าไปก่อนเงี้ย คนนี้มีเกาะด้วยนะเนี่ย หนูชานมอ่ะเปิดระบบเกาะด้วยเหรอ เป็นแสงแบบโคตรเท่เวประมุกนะครับอะไรเวประมุกโอ้โห ไม่เข้าใจภาษาดิเป็นไงเป็นไงคนหล่อเท่านั้นที่เข้าใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะฮะ <laughs> แล้วทำไมไม่ยิงตัวล่างเหรอผมไม่เข้าใจ ฮะ หรือว่าต้องยิงราชินีก่อน ลืมไปแล้วเนี่ย ปกติก็ลงบ่อยนะลืมอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเป็นคนชอบลืมบ่อยนะผมเนี่ย ดูดิ อัดเข้าไปอืม ปกติเขายิงตัวล่างนะถ้าเป็นอาวุธนรกนะครับยิงตัวล่างปุ๊บพาวของนรกเนี่ยอีกลูกหนึ่งใช่ไหมมันก็จะหยอด ตกลงมาจากด้านบนนะบุ้มอะไรเงี้ยแต่ต้องพลังเยอะหน่อยนะมันจะได้จบตายทั้งคู่แบบไวๆนะครับ เดี๋ยวนี้เสือน้ำแข็งมาแรงนะเห็นไหมครับมีแต่คนใช้เสือนะแต่ต้องอัพชั่นสัตว์เลี้ยงหน่อยนะครับ ดูรูปร่างมันก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับสภาพเห็นไหมอัพสุดก็จะเป็นเห็นไหมสีทองทองหางทองทองอัพระดับกลางก็จะเป็นสีม่วงครับอัพชั้นสีฟ้าก็จะเป็นระดับผมอะ เจ๊ชานมใช่ไหมกับเจ๊ปลานะครับอืมฝากกับด้วยนะครับผมนะสามสิบสี่สิบแล้วนะครับสามสิบสี่สิบยังแจ๋วนะฮะ มีแต่ผู้ใหญ่เล่นเนาะเกมนี้เออเข้าท่าเด็กเล็กเด็กน้อยก็มีนะครับสาวหนุ่มหนุ่มน้อยสาวน้อยอุ้ย ไม่เจอสักคนเลยหาวอคิวเจอสาวไม่เจอเลยเซ็งนะครับ เฮ้ยไม่ใช่วอคิวดิลงบันไดฟ้าเออเจอแต่ฝรั่งตบ ด่านนี้นะครับถ้าเราพลังเอ่อจะลั่นลิ้นอีกแล้วนะครับพลังมีลั่นลิ้นด้วยกูก็เพิ่งรู้นะครับเรียนจากไหนมาเนี่ย ก็ พลังนะครับถ้าน้อยๆเนาะแบบเอาบอสไม่อยู่ก็ต้องเอาเอาเซตคอร์สมานะ เซตศรัทธานะครับเซตศรัทธา ต้องใส่เซตศรัทธาด้วยนะครับมันจะได้พาวออกมาตีสามครั้งเนาะค้อนอ่ะนะครับเวลาใช้พาวก็จะได้เลือดเนาะ อันนี้คือไม่ต้องเอาพาวมานะเพราะพลังไหวกันอยู่แล้วนะครับ มันก็ค่อนข้างอืดอยู่นะเนี่ยเห็นไหมขนาดพลังแบบล้านหกล้านห้ามายังตีเข้าแค่นี้นะครับสำหรับตัวด้านล่างเนาะไอตัวผู้หญิงที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้นะครับมันจะตายง่ายหน่อยนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางกว่าเจ้าตัวผู้ชายนะ โอ้โหมีมุมยิงเจาะหัวด้วยนะครับ อย่างว่าเนาะเกมนี้นะครับถ้าเรายิงโดนหัวบอสเนี่ยก็จะมีโอกาสติดคริที่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนี่ครับ วาย ดาบออกมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวตีตัวล่างเสร็จก็ต้องไปตีดาบอีกนะเนี่ย ขออมตะมาตาเนี้ยนะครับผมนะพุทโธธัมโมสังโฆนะฮะจงมาสิงสถิต อยู่ในตัวข้าสร้อยอมตะจ๋า <laughs> ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากหมุนลูกเต๋านะเออนะครับ ก็ โอ้กว่าจะสะสมลูกเต๋าได้คิดดูว่ากิจกรรมเต๋าเนี่ยกว่าจะมาเนี่ยฮะตอนนี้ก็มาแหละแต่ว่า quest ให้ทำเอาลูกเต๋าเนี่ยไม่มีเออนะฮะ แม่งเหมือนเน้นเติมอีกแล้ว จี เอ็ม ก็ ช่วงนี้ที่ผมได้ลงไปคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบรูนนี่ครับมันซึ่งเพิ่มพลังโอ้ดีนะฮะค่อนข้างดีนะ โหนี่ยิงดาบแป๊บเดียวตายเลยวะเนี่ย เฮ้ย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  จะเป็นลมแล้วครับผมจะเป็นลมแล้วครับเลือดผมเหลืออยู่สามหมื่นสองแล้วครับ
No, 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 no.
วิญญาณมาเทเลียนะครับพยายามเล่นกันหน่อยนะดินแดนนะเออ มันเพิ่มพลังได้ดีมากเลยนะครับตั้งแต่มันอัปเดตระบบมาใหม่วิญญาณมาเทเลียนี่เพิ่มพลังโคตรไวอ่ะ ยิ่งเรามีเปลี่ยนนะครับบ่อยๆเนี่ยโอ้ดีมากเลยนะ แล้วก็ยิ่งถ้าได้ของ อ่าวิญญาณมาเทเลียที่แบบดีๆอ่ะโอ้โหพลังขึ้นโคตรไวนะครับ บางทีมันก็จะมาในหมุนสล็อตด้วยเนาะสล็อตเออใช่ใช่ นี่ก็ ทั้งเครื่องประดับทั้งวิญญาณมาเทเลียแหละนะครับตอนนี้ก็ต้องลงทุกวันนะเนาะ มันเปิดทุกวันนะฮะดินแดนกับ กับอะไรสถานการณ์ลึกลับอันนั้นก็เป็นหาอิสริยพรนะฮะเรียบร้อยนะครับผมนะ โอ้ยเจ๊เจ๊บอกว่าอุตะยอมตายไม่ฮิวด้วยนะครับระดับเจ๊อยู่แล้วนะครับสองคนแบกผมได้อยู่แล้ว เดี๋ยวก็พาไปมังกรหรอก <laughs> ไปมังกรนี่ไม่ต้องถามนะครับเข้าไปปุ๊บตายปั๊บ เคยลองไปให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอครับผมเคยลงรีวิวไปให้ดูแล้วนะโอเคนะครับผมนะอมุตตมังอมิตโมอมุตโพสังโฆจงมามาปั๊บ โอ้โหเย้ยสีทองกูนึกว่าเครื่องประดับเฮ้ย หลอมแร่ เซ็งจัด หน้าโอ้โหสร้อยอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมครับ อืมขออีตาขออีตาขออีตาเออเออโอ้โห โอ้โหเจ๊รีบไปไหนอ่ะขออีตาไม่ได้เหรอ เนี่ยนะครับเครื่องประดับมันมีทั้งสร้อยเนาะ สร้อยแล้วก็แหวนนะครับ สามอันด้านบนอ่ะที่ใส่นะมันก็จะมีแบบว่า สร้อยก็อยู่ด้านบนสุดนะครับแหวนก็อยู่อันที่สองเนาะอันที่สามก็จะ เฮ้ยใช่หรือเปล่า อ๋อนั่นเป็นปีกเหรอเดี๋ยวนะปีก อ๋อไม่ใช่นะครับ ความจริงเนี่ยถ้าเราเอาเครื่องประดับอมตะมาใส่แทนคำสาปเนี่ยไม่ค่อยดีนะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่เขาเป็นเลเวลเยอะเนี่ยเขาใส่คำสาปกันนะเพื่อที่จะเพิ่มพาวหรือเปล่านะฮะในการเล่นเพราะฉะนั้นก็เซตเครื่องประดับเนี่ยใส่แค่สี่นะ อันกลางเนี่ยเอาทิ้งไว้นะครับเหมือนกับเอาใส่อีกอันนึงที่มันช่วยเพิ่มแบบความโกรธนะครับในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าจะใส่ครบเซตก็ได้นะแล้วแต่คนนะครับบางคนก็ใส่ ฮาเดสแบบครบเลยอ่ะเออนั่นก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะโอเคนะครับเนาะยังไงก็ต้องขอบคุณเจเจด้วยนะครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับอย่าลืมมาหาอมตะกันด้วยเนาะมี ครบเลยเนี่ยเห็นปะมันมีเนี่ยไอ้ดาบก็มีนะเนี่ยดาบดาบ ดาบอันล่างเออก็คือห้าชิ้นครบเลยอะเมืองหิมะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยู่กลิวดีเอ่อจะลั่นลิ้นอีกแล้ว ใครที่อยู่กิลดีๆนี่ฮะก็ให้เขาพามาถึงเนาะเมืองหิมะเนี่ยนะฮะ ซึ่งโอ้โหมีทั้งแก้วปีศาจนะครับแล้วก็เครื่องประดับอมตะเนาะ เมืองนี้ก็ มันจะมีวิญญาณแมทเทียนะครับ เดี๋ยวสร้างห้องเข้าไปก่อนนั่นนะเป็นไง วิญญาณแมทเทียแล้วก็เป็นของที่เอาไว้สร้างเครื่องประดับฮาเดสนะครับ เดี๋ยวนะใช่หรือเปล่า นี่ใช่ใช่นะฮะเราต้องใช้ เอ่อเนี่ยคัมภีร์นะครับไปสร้างเครื่องประดับเนาะ เฮ้ยทำไมพูดกระตุกกระตักเนาะช่วงนี้นะครับมันเป็นอะไรวะสงสัยไม่โดนตบปากนะฮะ หรือไม่ได้ตีนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมนะ ด่านนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ผ่านอีกทีนึงอ๋อเป็นไงลงคนเดียวก็ได้มังกรอ่ะไม่ใช่ปัญหานะฮะโอ้ย นี่ครับผมระดับนี้ <laughs> ดอกเดียวก็ตาย ว่าก็ว่าเหอะจะลองสักทีดีไหมเอ้ยไม่ดีกว่านะเสียรอบเพราะว่า เรายังมีรอบที่ยังเก็บไม่หมดในเมืองท้องฟ้านะครับโอเคเนาะก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับเนี่ยดินดินแดนธาตุโอ้บอกเลยว่าเพิ่มพลังเยอะมากว่าก็ว่าเหอะนะเดี๋ยวให้ดูนะครับวิญญาณธาตุ วิญญาณเมทัลเลียนะครับไม่ใช่วิญญาณธาตุ ถ้าเราเปลี่ยนอันใดอันนึงเนี่ยที่มันดีกว่านะครับพลังเนี่ยแบบขึ้นดึบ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 อย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ผมแล้วอยากจะอวยพรพวกนี้ให้มันเปิดให้หมดนะครับเพราะว่าผมยังมีวิญญาณเมทัลเลียอีกเยอะนะครับเนี่ยที่ยังไม่ได้ใส่นะ เสียดายนะฮะ กว่าจะอวยพรอาวุธไปถึงสิบสองนี่ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ แต่ละอันนะครับเนี่ย ก็อย่างว่านะครับนะสู้ๆนะครับผมนะโอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปและติดตามนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย